กราบพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว หนูอยากให้คุณทักษิณได้กลับบ้าน เนื่องจากว่าการออกแบบรัฐสภาทั้งเก่าและใหม่ เป็นการออกแบบของกลุ่มคอมมิวนิสต์นะคะ ซึ่งแบบใหม่ก็เห็นแล้วว่าเป็นลูกกรง ถ้ารัฐมนตรีหรือนายกคนใดจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เขาจะมีคดีออกมา เนื่องจากว่าไสยศาสตร์ของกลุ่มคอมมิวนิสต์นะคะ ที่ออกแบบตึกอาคารนะคะ เป็นการออกแบบที่กำจัดคนจงรักภักดี แต่ถ้าใครอยู่ได้ยาวนาน แล้วเงินเดือนไม่ขึ้นไม่พัฒนาประเทศอยู่ได้ เพราะว่าดูดเงินในประเทศออกไปให้พวกเขา แล้วก็ดูดเงินในวังออกไปให้พวกเขา นั่นคืออยู่ได้นะคะ control แต่ถ้าใครที่แข็งกับเขา เขาก็จะใส่คดีให้ อยากให้แก้อาคารด้วยค่ะ เพราะว่าอาคารนั้นทำให้คนที่เข้ามาทำงานในสภาในทำเนียบ ก็จะมีคดี ไม่อยากให้เป็นแบบนั้นเลยนะคะ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ควรไม่ควรแล้วแต่ทรงพระกรุณา